กราบเรียนท่านประธานและคณะอาจารย์ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรชนก เยี่ยมอภิชาติ ในนามศิษย์เก่าของมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัย sripatummba มีความยินดีที่ได้รับเกียรติในวาระพิเศษครบรอบ สี่สิบ ปีมหาวิทยาลัย sripatummba ในวันนี้ค่ะ กล่าวถึงเลข สี่สิบ หลายท่านคงนึกถึงอะไรบ้าง คงคิดได้หลายอย่างนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องอายุ ก็เป็นวัยที่ผ่านประสบการณ์ต่างๆ และประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับและมั่นคงแล้วทั้งสิ้น เปรียบดังการครบรอบ สี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัย sripatummba ในวันนี้ ความสำเร็จไม่ได้มาจากเพียงคนคนเดียว แต่เป็นการร่วมมือกันของทุกฝ่าย ที่ทำให้มหาวิทยาลัยของเรามีวันนี้ สายใยที่ถักทอมาเป็นมหาวิทยาลัย sripatummba มาจากความใส่ใจของอาจารย์ ความน่ารักของนักศึกษา ความเป็นเลิศของวิชา หลอมรวมมาเป็นมหาวิทยาลัย sripatummba ในวันนี้ ตลอดเวลาที่ดิฉันได้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย ที่นี่มีความรัก ความผูกพัน ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความกรุณาด้วยดีเสมอมา อาจจะมีเกเรบ้าง แต่ก็เป็นรสชาติของการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ สุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีกับการครบรอบ สี่สิบ ปี มหาวิทยาลัย sripatummba อีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ